ต้องได้พาสายป่านไปหาหมอปากเซพี่น้อง อยู่นี่บ่ได้เส้นเพิ่นหาเส้นยากบ่มีเส้นคิงฮ้อนแรงล่ะ กินยาแล้วเม็ดหนึ่งถ่ายเบิดคืนฮอดสอดแจ้ง มานอนโรงหมอก็ประมาณสิบเทื่อ
อีอีมาย่างเพื่อสิมาหอดก็สามเถื่อได้อีอืม
อย่าอมมือนะ เจ้าแฮ่งเจ็บท้องอยู่หมอนี่ แม่บอกแต่ว่าอย่าอมมือพี่น้องมาหาหมอ มาคลินิกเนาะพี่น้องบ่ทันได้ไปฮอดอันนั้นปากเซซ้ำมาลองให้เพิ่นแทงอยู่คลินิก แทงได้เนาะ อันนี้เพิ่นเซาถ่ายแน่นะ ห่างถ่าย อืม ใส่น้ำ ใส่น้ำให้สายป่านก็สิเซาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เนาะ เออ มีคิ้วล่ะ
ประสาทแล้ว
เออ
เออ เก่งหลาย
อยู่พุ่นเอ็นมันเส้นมันบ่ฟูอยู่พี่มันฟูรถเนาะ
เออ อยู่ผีมาหอดผีมาเส้นผู้อยู่สุขศาลาเส้นบ่ผู้
เออ <laughs> เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฟูแทงเอาว่าซะ
นี่แต่ซื้อผู้ซื้ออยู่หั่น
แทงมือก็ปานนั้น แทงตีนก็ปานนั้น
แท่งขากับปะนะสามเทื่อแท้บ่ได้แต่คืนนี้ผุดอยู่ในสุขศาลา
อืม
มาแต่คืนนี้
โอ้แทงขาก็ปานนั้นนะพี่น้อง
เห็นเพิ่นเมื่อยบัดนี้เออเพิ่นปวดหัวสุขศาลานะคะนั่นเด้
ฮะ
จักคาบ่
ฮะ
จักคาบ่
เออซักยาบ่ได้ซักโอ้บ่ได้ซักขาบ่ได้ซักขา
โอ้บ่ได้ซักยาเข้าน้ำเข้าน้ำ
โอ้เพิ่นคิดว่าสิซักยา
เข้าน้ำได้นี่ลูกบ่ได้ซักยา
บ่ได้ซักขาดอกลูก
อย่าตีแห้งเด้ออย่ามันรุดเด้อลูกเด้อ
ย้านอันนี้เด้อย้านนี้เด้อ เอาแขนขึ้นจั่งซี้ดอก
มันจังสิย่อย
มันมันสิ มันจั่งสิย่อย คันซั้นมันบ่ย่อยเด้อค่ะ
เอ๊ะ
อย่าหักแขนเขาแนวนี้เอาแขนมาจั่งซี้ลูกเออเออเอาแขนมาจั่งซี้เออบ่ให้มันเงื้องเข้ามันย่อยๆเพิ่นแทงให้ใหม่เด้อค่ะเออมีแรงได้แทงน้ำได้พี่มานั่งให้มันนั่งอยู่หาดแล้วนี่แล้วแล้วพี่น้องใส่ยาใส่น้ำสองถุงกับยาให้มันนั่งอันนี้แม่
อือฮึ มันเมื่อย
พังเบิ่งคันอันนี้มาติดตามอาการหาอันนั้นก็ได้คันสิใส่น้ำหาสระกีใส่น้ำคันติดตามอาการย้านว่ามาผีมันไกล
เลาบ่อยู่เขาไปปากเซมื้อนี้
โอ้ตอนแรกค่ะความหมายเขาว่าให้ติดตามอาการแต่นี้ฮอดแลง
เออ แต่นี่ฮอดแลงเนาะเออยัง
ฮอดเพล เบิ่งว่าคันมันยังถ่ายค่ะก็ต้องเอามาติดใส่น้ำอีกถ่ายเป็นซาวกว่าเทื่อ
ไปบ้านนี่ไกลคันปากเซ
ซาวสามสิบพู้นแหละ
สามสิบ
ต้องนั่งอยู่หั้นแต่อันนั้นก็เฮิง
นี่มานี่ก็สามแล้วนี่
มานี่ก็สามเทื่อแล้วนี่
อืม
ถ่ายให้มันห่างไปเนาะไคอยู่ดอกมันห่าง
อืม หัวใจก็เต้นเด้
หัวใจมันเต้นแรง
เต้นแรงเด้
อยู่อันนั้นสุขศาลานะเส้นมันบ่ขึ้นเนาะพี่น้องแล้วมันก็เป็นกลางคืนบัดนี้
อืม
เส้นมันจมเพราะว่าเพิ่นถ่ายหลายถ่ายหลาย
บัดนี้เขาก็บ่เก่งปานใด
แล้วเขาเจ้าก็
กับเด็กน้อย
แม่น
กับเด็กน้อย
ได้อยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
คืออยู่นี่ก็ยังเด็กน้อยๆเขาก็ยังสองคนเนาะ
อืมทีนี้ยัง
สองคนจับจั่งอันนี้
สองคนจับจังช่วยกันได้
อยู่นี่ก็เป็นคลินิกเนาะพี่น้องเป็นแบบแต่ว่าเพิ่นเป็นหมอมาจากแขวงหั้นแหละเพิ่นมาเปิดคลินิกอยู่นี่แต่เพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่แขวงคือเก่าเนาะสิมีแพทย์หลายคนเนาะพี่น้องสองสามคนนี่แหละแพทย์เฮ็ดเวียกแทนหั้นนะยามเพิ่นบ่อยู่โอ้แต่แท้อยู่นี่เนาะข้อยละว่าอยู่รถอยู่นี่มันคือหลายแท้คุเทื่อคุเทื่อ
อืม อืมก็บ่รู้จักว่ามาจักเทื่อเนาะ
อืม ข้อยคิดว่ารถเขามาชุมนุมอิหยังกันดังเป็นบางมื้อบางมื้อก็หลายบางมื้อก็น้อยบางมื้อก็บ่เห็นหั้นนะแท้ๆเป็นบ่อนโรงหมอเนาะพี่น้องเป็นคลินิกว่าซั้นซะร้านขายยาขายยานำแหน่
เขาเห็นกกหมากไม้เขาหลาย มีโคกอะ
ตอนนี้ทาน้อยๆน้อยๆเมื่อถ่าอยู่นะคือมันเฮิงเนาะพี่น้อง มาตั้งแต่เช้าหกหกโมง ตอนนี้เก้าโมงแล้ว เลยไปถ่ายอยู่เรือนน้องพู้น เพราะว่ามันบ่ไกลกันเด้พี่น้องใกล้ๆกัน นั่งท่าน้าบ่าวอยู่ร้านเขาเจ้า ขายของ เมื่อยแรงสายป่าน เมื่อยแรงบ่
น้ำจักอยู่ไสน้ำหัวเสือก็ได้
อยู่ในรถพู้นแหละ
บ่แล้วไปซื้อเขานี่นะ ไปซื้อน้ำมาให้มันกินนี่มันบ่ทันได้กินน้ำนี่
ตอนนี้มาพักอยู่เรือนป้าเนาะพี่น้อง เรือนป้าเรือนลุง มาอยู่ใกล้ๆหมอเนาะ สายป่านก็ไข้ ขึ้น แต่ว่าหยุดถ่ายแหน่แล้วเนาะ ห่างถ่ายแล้วนะ ตอนมายังถ่ายอยู่ประมาณ นั่งอยู่นี่ประมาณ สี่เทื่อ ห้าเทื่อเนาะ แล้วก็ตอนอยู่โรงหมอตอนสิออกมาสามเนาะ เพราะว่าเพิ่นถ่ายดู๋พี่น้อง บ่นับอยู่โรงหมอเมื่อคืนนี้อีก กับอยู่เรือนเนาะ บัดนี้เพลีย ยาหมอก็ คือสิบ่ถูกเนาะพี่น้อง แบบบ่ลงนะ เมื่อย บ่ได้ไปฮอดโรงหมอแขวงเนาะ เขาเจ้าว่าคัน คันไปโรงหมอแขวงอะ สิเซาเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้ไปโรงหมอแขวง หมอเพิ่นว่าฟังเบิ่งอาการ คันมันบ่เซาก็ต้องไปใส่น้ำ ทะเลเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ไข้ถ่ายให้เพิ่นอันนี้ ลดลงแหน่แล้ว แต่ว่าไข้ขึ้นบัดนี้ ไข้ขึ้นแรง คอยเช็ดตัวหนาวเนาะ ไข้ เมื่อยเพลีย โอ้ย มื้อเย็น มื้อเช้าตีนเย็น มื้อเย็น เพิ่นหนาวเว้อ กินยาลดไข้ไปละ พาสายป่านไปหาหมอใหม่พี่น้อง ไปหาบ่อนเก่า
บ่
โดย ปากแห้งพุ แห้งเข้าแห้งเข้า โดย ลูกทาซ้ายเสือก เออไปย่างคอยย่าง ไปพี่น้อง ตัดมาตอนเอาลูกมาเฮือนแล้วเนาะ เพราะว่า ไปหาหมอผู้เก่าเพิ่นกะอันนั้นคนหมอหมอใหญ่ไปอยู่เนาะพี่น้องก็เลย ได้ย้าย ได้โอ้ ได้ย้ายมาหา แพทย์อยู่บ้านนี่แหละเนาะพี่น้องแถวบ้าน ให้เพิ่นแท่งเอาน้ำใส่ให้ ไปขั้นไปปากเซกะเพิ่นก็บ่ให้กลับดอกเนาะพี่น้องใส่น้ำใส่หยังจังซี่เพิ่นบ่ให้กลับ ก็เลยว่ามาหาแพทย์ประจำแถวบ้านเนาะใกล้บ้านเนาะ เฮาเลยเอาหอบน้ำมาเฮือนนะ ก็เลยอยากมาเฮือน ใส่น้ำทงหนึ่งมาเฮือนเนาะพี่น้องสายป่านแค่นี้ขึ้นนะ ไม่แห้งละ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยมาหอดพอดีฝนตก พอดี มาใส่น้ำอันนี้จังไข่เนาะพี่น้องใส่น้ำทะเล
เขาอยู่เขาอยู่
พี่น้อง มาหอเถื่อนแล้วเนาะ อ่ะลูกสาว แค่นี้แล้วเนาะไม่แห้งแน่ละ อืม เป็นเด็กโทรศัพท์ออกมานอนอยู่เนาะ เอาเสื้อผ้ามา มาหอบว่าสิไปปักเซ่ <laughs> ก็ได้บ่ได้ไป เสื้อผ้าเฮาเด้เฮาว่าเฮาสิเอาไปปักเซ่หั้นเด้เฮาก็บ่ได้เอาไป ไม่แห้งแล้วบ่ลูก แค่นี้บ่ อืม
ตอนนี้จะจะให้กลับไปนอนเฮือนบ้านนอก
อืมก็จะเช้าแม่ก็พาไป ไปเป็นสิบโมงกับเอ้ยฮิงอีกเนาะ ไปบ่
ตอนไหน
ครัวแล้วครัวสิแล้วแล้วเด้ <laughs> ว่าเฮาสิแล้วแล้ว
ต่อขึ้น ต่อไปหอดกันหรอ
อืมจักหน่อยก็แล้วฮอดกันละ
กลัวมันหอดกันเลยเนาะ
อืม มาฮอดเทือนนอนพักผ่อน เสียบน้ำเนาะพี่น้อง
ทางคอมเมนต์บอกเอ่ยคิงนะ
เพิ่นขาดน้ำหลายเนาะเพราะว่า ถ่ายรวมประมาณ
ว่าขอ ว่าขอสิได้เอาแล้วความมาฮอดกัน
เออ บัดมันแล้วแล้วพู้นแหละแม่สิโทรบอกดอก ถ่ายรวมประมาณสามสิบกว่าเทื่อมื้อนี้
อยากกินข้าวก็ได้ไปพักอยู่บ้านพระ
ความบ่ถ่าย
ไปจักหนาจักไข่ถึงแม่อีกเอากลับมามาหาเพิ่น
หลายรอบพี่น้องมื้อนี้ หาหมอบินไปบินมาอยู่ ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง สายป่านนอน อ้ายพี่น้องเอ้ย หากะไคแหน่เนาะ คิงก็เย็น ใส่น้ำเบิดคืนแล้วมื้อแลงฮอด นอนเฝ้าเพิ่นอยู่นี่แหละมื้อแลงเนาะ เฝ้าลูก ข้อยก็ หากะได้ช่วยหน้าบ่ <laughs> หากะได้ช่วยหน้าอาบน้ำเนาะพี่น้อง ความว่า อ่า เมื่อยเนาะพี่น้อง เมื่อยเมื่อยมื้อนี้ ตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งเนาะ ตื่นได้นอน ข้อยนอนตอนห้าทุ่ม ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง ส่ำว่าสองชั่วโมงเนาะ สองชั่วโมงกว่าๆ สามชั่วโมง พอดีก็ตื่นเนาะพี่น้อง ลูกสาวบ่สำบาย ก็คือไป สุขศาลา ก็แทงบ่ไหลเนาะพี่น้อง แทงแขนบ่ไหล บัด ออกจากสุขศาลาไปอันนั้น คลินิกบ่อน บ่อนเคยไปประจำนะ เลาก็บ่อยู่เนาะ เลาก็ปิดร้าน เพราะว่าคลินิกเขาสิเปิดตอนเช้าเด้อพี่น้อง บ่คือสุขศาลา คันสุขศาลานะ เพิ่นสิเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ ไปยามฉุกเฉินยามหยังจั่งซี้นะ เราไปได้ ถ้าแจ้งมาเราจั่งไปสุขศาลา เอ้อ คลินิกได้เนาะ ก็เลยไปหั้น เพิ่นก็บ่อยู่เนาะพี่น้อง บ่อยู่แล้วก็ไปอีกคลินิกหนึ่งเนาะ คลินิกหนึ่งนะ เขาจะอยู่แต่คนหลายเนาะพี่น้อง ที่ข้อยไป ที่ไปทำอิฐว่าสายป่านใส่น้ำ คิดว่าลูกสิเซาเนาะพี่น้อง สุดท้ายก็บ่เซาเนาะ เป็น ใส่น้ำบ่ถูกเนาะพี่น้อง อาจจะใส่ยาแนวอื่นบ่ได้ใส่น้ำ บ่ได้ใส่น้ำเกลือเนาะ อาจจะใส่ยาแนวอื่น แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยว อ่า เพิ่นบ่รับอนุญาตเนาะพี่น้อง ก็เราก็ บ่ถ่ายเนาะพี่น้อง แบบเกรงใจเพิ่นหั้นแหละเนาะ เราก็อาบน้ำแล้วเดะนี่ บัดนี้ ออกมาจากหั้นก็ บ่เซาเนาะพี่น้องก็ไปเรือนป้า ไปเรือนป้าปุ๊บ ก็ไข้ขึ้นอิหยังขึ้นถ่ายคือเก่า แต่ว่าถ่ายห่างห่างหน่อยหนึ่ง บัดนี้ก็ มาหาหมอบ่อนเก่าหั้นแหละเนาะหมอตัวเราใส่น้ำทำอิฐน่ะ หมอ เพิ่นก็บอกว่า อ่า บ่ได้บอกว่าดอกเพิ่นก็ถามอาการเนาะ ว่า กินยาตอนใดอิหยังตอนใดแหน่ ประมาณว่ามันเป็นหยังคือบ่ดีขึ้นหั้นนะ ถามว่ากินยาเวลาใด เพิ่นก็สิใส่น้ำตัวเก่าอีกเนาะพี่น้องน้ำตัวใส่ตอนตอนตอนตัวเช้านะ แม่สายป่านก็เลยบ่ใส่เนาะ ย้านลูกช็อกตาย ก็เลยว่าเออบ่บ่บ่ขอใส่เนาะเพิ่นว่า คันบ่ดีขึ้นให้กลับมาคืนหั้นนะกลับมาคืนบัดเพิ่นสิใส่น้ำตัวเก่านะ ก็เลยบ่ขอใส่ก็เลยไป หม้องใหม่เนาะพี่น้อง ก็ไปเจออ่าคิดพ้อว่า มี หมู่หั้นแหละเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นแพทย์เนาะ แม่เลาคิดพ้อว่าเออลองให้แวะหาก็พอดีไปแวะหา ก็เจอพอดีเนาะ เจอเพิ่นก็ได้ใส่น้ำให้เนาะพี่น้องน้ำเกลือ ใส่น้ำให้ปุ๊บลูกสาวก็มีแรงปั๊บเนาะ ใส่น้ำใส่ยาลดไข้เนาะพี่น้อง ตามอาการหั้นแหละเนาะพอเราตรวจเลือดบ่อนอันนั้นก็ สายป่านก็ มืดมีเลือดขาวเนาะ มีเลือดขาวแหน่ แล้วก็สาเหตุก็น่าจะเป็นเพราะไปกินอาหารเนาะพี่น้อง เพราะว่าท้องสายป่านน่ะ น่าจะอาหารเป็นพิษเนาะ ท้องสายป่านบ่ค่อยดีเนาะเพิ่นก็กำลังไข้เลือดขาวเดะ กินยา กินยาคือเห็นเนาะพี่น้องสายป่านไข้นะบ่สำบาย กินยาเราก็หยุดกินยาได้สองมื้อเนาะ เราก็ได้สองมื้อนะ ก็ ไปกินข้าวปุ้นเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ท้องเสีย ร่างกายเพิ่นอ่อนแออยู่แล้วเนาะพี่น้องคนอื่นก็บ่ได้เป็นอิหยังแต่ว่า สายป่านเป็นคนเดียวเนาะ ท้องใหญ่ ต้องกินยาอีก ทางเบิ่งอาการเนาะพี่น้อง ได้ใส่ยาได้คือสิไคแหน่ใส่น้ำหั้นนะ อย่างน้อยหั้นบ่ให้เพิ่นขาดน้ำเนาะ เพราะว่าคันขาดน้ำแรงหลายก็บ่ได้เนาะ ช็อกตายเดะ ถ่ายทั้งเบิดก็ประมาณสามสิบเทื่อพู้นแหละพี่น้อง สายป่านน่ะถ่ายตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งฮอดพี้ ฮอดเที่ยง เที่ยงแหละพี่น้อง ฮอดเที่ยงเลย เกือบควบมื้อ <laughs> เกือบควบมื้อยังชั่วโมงหนึ่ง ก็พอดีควบมื้อ ถ่ายนะ แล้วก็ถ่ายถี่อีกเนาะ เอ้ย แต่ต้นลูกพี่น้องเอ้ย เมื่อยแม่ก็เมื่อยพ่อแม่บ่ได้พักได้ผ่อน ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อพี่น้อง ฟังเบิ่งอาการ นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยจะสิปลุกเพิ่นมากินยา